หลังจากนะครับคลิปที่แล้วนะฮะเราได้มีการสอนการเล่นขั้นพื้นฐานนะฮะเป็น Basic ทู นะฮะหรือ Tutorial Basic ทู คือการต่อสู้แบบทีม ห้าต่อห้า นั่นเองนะฮะก็หลังจากที่จบ Basic ทู แล้วฮะเราก็จะได้ Reward หรือเป็นรางวัลนะฮะเราเรียกว่าเป็น Pokemon Unite License นะฮะซึ่ง เออร์บี้มอบให้เป็นเหมือนกับโปเกมอนตัวแรกของเรานะฮะซึ่งซึ่งเราจะสามารถเลือกได้จากตัวเลือกทั้งหมดนี้นะฮะ ห้าตัวนี้ฮะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็นรางวัลนะฮะตัวแรกนะฮะ Unite License เป็น S G O S นะฮะก็เพื่อนๆก็อ่านกันเองนะฮะตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับเล่นเป็นตัว support นะฮะจะเป็น Speed Attack แล้วก็ถนัดการโจมตีระยะไกลนะครับสำหรับไอ้รูปหมีๆตรงนี้นะฮะชื่อว่า Snorlax นะฮะก็ความยากในการเล่นก็คือแบบมือใหม่นะครับเป็นการต่อเป็นตัวที่ต่อสู้แบบ melee นะฮะเป็นสายป้องกันนะแล้วก็โจมตีระยะใกล้ระยะประชิดนะครับโกเมนเอ่อเป็นโปเกมอนที่มีความทนทานสูงนะฮะแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันสูงนะครับผมปิกาจูนะฮะก็เป็นตัวเอกและตัวเด่นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะปิกาจูนะตัวนี้ก็สำหรับมือใหม่นะฮะถนัดเรื่องของความเร็วในการโจมตีเป็นการโจมตีระยะไกลนะฮะก็จะเรียกว่าเป็นสายต่อสู้แหละฮะตัวนี้เป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะฮะความโดดเด่นของเขาก็คือเป็นการโจมตีได้ในระยะที่ไกลนั่นเองชาริซาร์ดครับก็คือเจ้ามังกรมีปีกตัวนี้นะฮะก็เป็นสายโจมตีแบบ melee ก็คือสายโจมตีระยะใกล้นะครับเป็นชนิด All Rounder นะฮะโปเกมอนนะฮะตัวนี้ก็จะมีความสามารถที่ค่อนข้าง balance นะฮะความสามารถที่ค่อนข้างลงตัวหรือค่อนข้าง balance ในตัวเองก็ความโดดเด่นของเขานะก็จะเป็นในเรื่องของความทนทานแล้วก็สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆได้ดีนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น Talonflame นะฮะ Talonflame ก็เป็นคล้ายๆเหมือนจะเรียกว่าเป็นนกอินทรีหรือเปล่านะตัวนี้ก็เป็นสายที่โจมตีระยะใกล้เหมือนกันแต่ว่าเป็นสัตว์ที่สามารถโปเกมอนที่โจมตีได้ด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยชาความโดดเด่นของเขาคือเขาสามารถโจมตีได้หลากหลายทางนะฮะเราจะเรียกว่าเป็นการอะไรล่ะ เขาใช้นิ้วนะฮะในการ เกี่ยวหรือเขาเรียกว่าอะไรเอออาจจะพูดผิดหรือเปล่าหมายถึงว่า ใช้นิ้วอะฮะเออในการทำลายศัตรูหรือจู่โจมศัตรูนะฮะเล็บเขาเรียกว่ากรงเล็บเนาะ แล้วก็มีความโดดเด่นก็คือ สามารถที่จะเป็นตัวที่ใช้ในการต่อสู้ในสถานการณ์ที่จะพลิกผันสถานการณ์ได้ดีนะครับผม เอาละทีนี้ผมเลือกเป็นพิกาจูแล้วกันเนาะ ก็จิ้มที่พิกาจู ผมชอบต่อสู้ระยะไกลนะก็คลิกที่แท็บที่ select ได้เลยฮะหลังจากที่เลือกโปเกมอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รับรางวัลแล้วก็คลิก close ออกไปนะครับผม เขาบอกว่า Pokemon Unite จะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลในการเล่นของคุณนะเอาไว้ คุณเห็นด้วยหรือเปล่าหรือยินยอมไหมนะก็ agree นะไม่มีทางเลือกนะถ้าโดน agree เกมก็จะเล่นต่อไม่ได้นะครับคลิก I agree นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะฮะเมื่อทำการรับของรางวัลเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ฝึก Basic Tutorial ทู หรือ Basic สอง ที่เป็นการต่อสู้แบบ ห้าต่อห้า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ระบบเกมก็จะให้ทำการ ผูกหรือ Link Account นะครับ ของเราเข้ากับเกมที่เรากำลังเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลิงก์บัญชีแล้วเราปิดไปเนี่ยนะฮะ ก็ มันก็เหมือนกับเราไม่ได้เซฟหรือผูกกับบัญชีเกมของเราเอาไว้นั่นเอง อ่ะเราก็เลือกสักอันหนึ่งนะฮะว่าเราจะผูกเกมที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นี้ตัวละครที่เราตั้งมานะ เล่นในเราเล่นวันแรกนะ เราจะผูกกับบัญชีอะไรอาจจะเพื่อนอาจจะใช้ Facebook ก็ได้นะครับ หรือใช้ Nintendo Account ที่เพื่อนมีอยู่แล้ว ถ้าถ้าเพื่อนที่เล่น Nintendo นะฮะแล้วก็ใช้ Google Account ก็ได้ถ้าเป็นบนมือถือ Android นะส่วนใหญ่ก็จะมี Google Account อยู่แล้วจิ้มที่ Google Account ได้เลยครับผมจะผูกกับ Google Account ของผมบนมือถือเครื่องนี้ ผมเลือกไปที่ Game Hit ละกันนะครับ Gmail นะฮะ เขาก็จะบอกว่า ดำเนินการต่อนะ เขาบอกว่า Link Account แล้วก็เริ่ม Start เกมได้เลย ยืนยันไหมล่ะนะแล้วก็ Confirm นะแล้วก็คลิกโอเคครับ เขาบอกว่าหลังจากที่เราคลิกโอเคแล้วเนี่ยเกมมันจะ restart ใหม่นะมันจะเริ่มเกมใหม่แล้วก็จะ login เข้าสู่เกมโดยใช้ลิงก์กับ Account ที่ผมเลือกไปเมื่อสักครู่นะครับผมผูกกับ Google Account นะฮะ บัญชีตัวละคร Titi Kawaii ที่ผมตั้งเอาไว้นะฮะ ในการเล่นวันแรกผมเนี่ยก็จะไปผูกกับ Google Account นะครับ คลิกโอเคครับ เกมก็จะเริ่ม restart ใหม่นะฮะ ปิกาจู คลิก to Google ก็เขาบอกว่านะฮะเกมเกมนี้เนี่ย Pokemon Unite เนี่ยสามารถที่จะทำการเล่นกับเพื่อนๆข้ามแพลตฟอร์มได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หรือว่าบนอุปกรณ์มือถือนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ คลิก close ไปครับ ก็ทำการยืนยันสิทธิ์ในการเข้าเกมโดยผูกกับบัญชี Google ของเรา คลิกที่ดำเนินการต่อ ก็ถือว่าการเชื่อมเกมที่เราทำการฝึกฝนและสร้างตัวละครครั้งแรกนะฮะผูกเข้ากับบัญชี Google หรือว่าบัญชี Account ที่เราสร้างขึ้นเรียบร้อยโดยสมบูรณ์แล้วนะฮะหลังจากนี้นะฮะถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะฮะเอาไปเล่นที่เครื่องมือถือเครื่องอื่นนะก็สามารถล็อกอินด้วยบัญชีที่เพื่อนๆสร้างไปเมื่อสักครู่นี้ฮะผมเลือกเป็น Google เนาะผมก็ล็อกอินด้วยอีเมลเมื่อสักครู่ที่ผมเลือกไปนะครับเข้าเกมจากอุปกรณ์มือถือเครื่องอื่นได้เลยนะครับ มันก็จะเล่นเกมต่อจากเดิมที่เราสะสมที่เราเล่นเอาไว้ครั้งสุดท้ายนะมันก็จะเล่นต่อได้เลยสำหรับนี้ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่บนมือถือเครื่องเดิมนะฮะผมก็สามารถที่จะคลิกหรือแท็บที่ Start นะก็เข้าสู่เกมได้เลยนะครับระบบนะฮะมันให้เราทำการยืนยันว่า transfer access to the following save data to continue playing training name Titi Kawaii เขาบอกว่าอาจจะทำการ transfer Titi Kawaii บนมือถือนี้แน่นอนแน่ใจไหมอะไรเงี้ยฮะนั่นหมายถึงว่ามันเป็นการเตือนถ้าเกิดว่าเรามีเล่นในหลาย account เอาไว้ในเครื่องนี้มันก็จะไปทับนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราเล่นใน account ที่ชื่อว่า Trainer Name ที่ชื่อว่า Titi Kawaii นี่อยู่แล้วนะฮะก็สามารถคลิกโอเคได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล ก็เข้าสู่เกม Pokemon Unite ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ติตี้คาวาอี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่รับชม มาด้วยดีตลอดนะครับ แล้วก็ขอกำลังใจช่วยคลิกไลค์คลิก Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็น Basic Tutorial สาม นะฮะ ซึ่งก็จะสอนการเล่นขั้นพื้นฐานในระดับต่อๆไป แล้วก็การควบคุมเกม ในคลิปต่อๆไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ติติคาวาอีสวัสดีครับ